สวัสดีครับวันนี้ก็นั่งเก็บ รายละเอียดเพลง สมิหลานะครับ ขาตั้งก็ ไม่ค่อยดีนะเหี่ยว ครับไกลๆหน่อยแล้วกัน โอเค ทำด้วย Fantom S นะครับ ทุกทีเวลาเล่นก็จะผสม layer ไว้ หรือว่าเป็น partition ของสมิหลาไว้ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ ก็ Fantom ตั้งแต่ตระกูล Fantom XA นะฮะ จะแบ่ง layer ได้ไปจนถึง Fantom รุ่นใหม่ๆ ล่าสุด Fantom 6 นะครับ ตัวนี้ที่ทำมาก็เป็น Fantom S Limited สีดำบอล ข้างหน้าเป็นสีแดงนะครับ นี่ นะครับ ก็ทำขึ้นมาเองนะครับพ่นสีติดสติกเกอร์อะไรเรียบร้อย ครับ มาแบ่ง layer สมิหลาโดยใช้ pad ช่วยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ อันนี้ใช้ pad ช่วยนะครับ pad มีหน้าที่ทำเสียงฟลุตเพราะเราไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็ เราทำจากตัวนี้แหละครับ อัดแล้วกดมิกเซอร์ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับคลิปสมิลานะครับผม เผอิญวงที่ผมเล่นด้วยนี่เขาก็ชอบเล่นเพลงนี้บ่อย ก็เลยต้องมานั่งเก็บรายละเอียดเพลงนี้ นะครับ ใครอยากทำก็ลองไปแบ่ง layer เล่นๆดูนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ได้มาราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่ามานั่งทำสีใหม่ จอด่างแล้ว แต่ก็ยังมองเห็นนะจอไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าฟิล์มนะครับฟิล์มในจอมันไหม้นะครับผมครับ สวัสดีครับ